สวัสดีครับ ที่นี่ป้าพี่ป้าน้องมา รอเบิ่งเขาครับวานไว้ หลายเดือนแล้วครับ สองสามเดือนบ่ได้ของมาเบิ่งหน้าเลยคุยกับบริวารครับพี่น้อง จ้างคนมาตัด ตัดหญ้าตัดหญ้าตัดเขานะครับ บ่ได้ออกมาเบิ่งน้ำมีแต่สั่งอย่างเดียวพี่น้อง บอกเพิ่นตัดแล้วก็แล้วบ่ได้มาบ่ซ้อมมาเลยปุ๋ยกับบริวารครับพี่น้องครับ งามอยู่ครับก็ ไปครับ มานี่แหละครับ ที่ล่มที่ล่มนะครับ งามอยู่ครับเขาแต่ว่า แต่ว่าห่วงกับพ่อใหญ่ไปเลยครับ แล้วเป็นดอกคา พี่น้อง สอดจำหนีไปเนาะพี่น้อง บ่ได้หว่านปุ๋ยครับพี่น้อง หว่านบ่ทันเลย นี่ตะเลงกับเลงฝน บ่ถิ่มช่วงจักเกีย อยู่น้ำน้ำก็ป้องกัน ประมาณนี้แหละครับ จะเป็นข้าวเจ้าครับ เจ้ามะลิ หนึ่งศูนย์หาห้องนี่แหละครับ บ่ได้อยากได้กินครับ โอ้เห็นไก่บ่ครับพี่น้อง ครับ บรรยากาศตรงไหนตรงหน้าประมาณนี้แหละครับ เถียงหน้าครับ อ้างเลยครับ น้ำตามป่า กำลังลุกบอยลงแล้วครับป่ากินบัวบัวบะที่ขามทางเลยครับป้องกัน รอเบิ่งหาป่าบืนครับ กำลังอวย มาแล้วมาแล้วมาเด้อยายเอ้ยเมื่อบ้านเด้อบ้าน พายายมาเบิ่งเขาครับ น้องทราย โอ้ ย่างไหวบ่เนาะ <laughs> อดอ้วนมาเบิ่งเขา ครับ พายายมาเบิ่งเขาเบิ่งน้ำครับ กำลังย่างกลับมาหารถ เด้อมาเด้อเมื่อบ้านน้ำกัน ได้เอ้ย น้องทรายก็มาครับ บักน้อยๆก็มูแล้วน้องทราย เห็นบ่เนาะพี่น้อง เบิ่งเขางามครับ เขาเหลียน้ำท่วม ประมาณนี้แหละครับปานท่านอยู่ครับปีนี้ ท่วมคือปีกายนี่ปีกายนี่วันบ่ท่านครับ เขายืนน้ำมันก็เฮินก็ห่าน ปีนี้ก็ว่ามันสิได้หลายก็ปีกายนี้อยู่ครับ ราคาเขาก็บ่รู้ว่าสิไปส่งใด รัฐบาลสุดใหม่ก็สิจ้า ว่าจังได ความสามารถบ่อ่ะไปครับ คลิปนี้ก็ ไว้ส่ำนี้ก่อนครับหลอกเขาเบิ่งเขาเบิ่งน้ำ ก็สิพอเกี่ยวไป เกี่ยวแล้วจะอัปเดตให้เบิ่งอีกทีนึงครับพี่น้องครับ ครับคลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้ก่อนครับนะพบกันใหม่ สวัสดีครับ